ไอ้ชิบหายลีลาเยอะเหลือเกิน <laughs> อ้าวสวัสดีชาว ROV ด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมา รีวิวซูเปอร์แมนนะครับฮีโร่ประเภท fighter นะครับที่ไม่สวมใส่กางเกงในนะครับผม <laughs> อย่างที่เราเห็นนะครับว่าซูเปอร์แมนที่เราเห็นปกตินะครับมันจะมีกางเกงในใช่ปะกางเกงในมันจะเป็นสีแดงๆนะครับแล้วก็สวมใส่เอาไว้นะแต่อันนี้ไม่มีนะครับดูจากข้างหลังนะไม่ใส่กางซูเปอร์แมนถือได้ว่าเป็น ที่ไข่เล็กกว่า <laughs> แต่นี่ติดเลยนั่นหนึ่งไข่เล็กกว่าแบ็กแมนนิดหนึ่งนะครับผม <laughs> รู้สึกจะลาบมาเลยอันนี้จะดูแมนๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นฮีโร่แบบ DC ตัวที่3นะครับ เราไปดู skill กันเลยดีกว่านะครับผม โอเคนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตัวนี้มันเหมือนกับตัวม้านะครับในเกม LOK นะครับบอกไว้เลยว่าเป็น fighter ต้นเกมครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราไม่วิ่งนะครับมันต้องวิ่งไปตลอดนะครับ mana ไม่มีนะครับต้องวิ่งไปตลอดมันถึงจะมีเกตนะครับเมื่อเกตเต็มนะครับ skill ที่ 4 5 6 จะมานะครับผม ก็อย่างเช่นนะครับ skill ของเจ้าตัวนี้นะครับ skill ติดตัวก็ มันอยู่ที่ท่าที่ประมาณแบบว่าเกตเต็มนะครับรอเกตแป๊บนึง อุ้ย โอเคนะเมื่อเราบินนะครับแล้วกดใช้นะครับ นี่นะครับ skill มันคือจะพุ่งไปเลยนะครับผมถือว่าแรงมากนะครับสำหรับ fighter นะครับผมเอาไปดู นะ อุ้ยไม่โดนจะทำให้ติด stun ด้วยหรือเปล่าอันนี้แป๊บนึงนะแป๊บนึง ขอลองดูแป๊บ โอเคเกตเต็ม ผมนี่ครับกระเด็นไกลด้วยครับติด stun ด้วยถือได้ว่าเป็น fighter ต้นเกมมากๆเลยนะครับเพราะว่าถึกด้วยอะไรด้วย ส่วน skill แรกนะครับเป็นการเป่าครับเป่าในระยะนะครับผมดูในระยะ ปึ๊บ นี่นะครับเป็นการเป่านะครับ cooldown ประมาณ7วิปะประมาณนั้นแหละ 6.3 วินะครับเป็นการเป่า ไม่รู้ว่าเป่าอะไรเหมือนกัน <laughs> โอเคผมไม่ใช่แฟน DC นะครับส่วนท่าที่2นะครับเป็นการเพิ่มความเร็วในการวิ่งครับนี่ครับเป็นการดักป่าได้ไวมากนะครับเป็น fighter ต้นเกมที่บอกได้เลยว่าดักป่าไวมากครับ ส่วน skill นะครับเมื่อเรา skill 2ก่อน skill 2เราแนะนำแล้วใช่ไหมโอเคมา skill 3ครับ skill 3นี่คือแบบว่าทิ้งสัญลักษณ์ซูเปอร์แมนเอาไว้แล้วก็วิ่งเร็ว นี่แหละแค่นี้แหละ มันแล้วก็มีอะไรด้วยสักอย่าง คือเมื่อใช้ ultimate อีกรอบหนึ่งมันจะเป็นยังไงอะ นี่ครับท่าที่2ก็จะท่าที่4ก็จะมานะครับผมท่าที่4ท่าที่4เหมือนกับจะเปลี่ยนร่างอะว่าบินตลอดอะไรประมาณเนี้ย วิ่งไวขึ้นอ้าวไม่เว้ย คือมัน cooldown นานนะ60 วินี่คือ1 นาทีเลยนะไม่รู้ว่าแต่ว่าบอกเลยว่า ultimate ท่า3โกงมากนะครับเมื่อใช้กดรอบ2โอเคนะครับอันหนึ่งเราขอลองเก็ตอ๋ออันหนึ่งอ๋อรู้แล้วนี่ อันหนึ่งนะโอเค ผมขอลองทดลองแป๊บหนึ่งเพราะว่าผมยังไม่มั่นใจกับ skill ของมันนะครับ เมื่อเก็บเต็มโอ้ยเอาลบ cooldown ออกกัน เมื่อเก็บเต็มแป๊บหนึ่งนะเมื่อเก็บเต็มแป๊บหนึ่งวิ่งท่า2ปุ๊บแล้วก็จะเพิ่มความเร็วของการวิ่งเพิ่มขึ้น แล้วเมื่อกดใช้อ๋อนี่ไงกดใช้มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับไม่รู้ว่ากดไปแล้วได้อะไรนะครับสำหรับท่า3แต่ว่า ท่าที่6ครับเป็นอย่างนี้นะแรงมากครับบอกเลยว่าระยะคือไกลมาก นี่ <laughs> โคตรไกลบอกเลยว่าเป็นตัวเปิดได้สุดยอดมากนะครับผมสำหรับ fighter นะครับผม คือแบบวิ่งไปแล้วก็เปิด skill ultimate ใส่แบบพุ่งแต่ว่า skill มันเลือกยากครับเพราะว่าการเลือก skill ของเขาครับแป๊บนึง แป๊บนึงนะ <laughs> การเลือก skill ของเจ้าตัวนี้นะครับบอกเลยว่า อยู่ทางหน้าหันหน้าไปทางไหนคือจะใช้ skill ทางนั้นเลยนะครับสำหรับเกตเต็มเมื่อเกตเต็มนี่เกตเต็มปุ๊บ ท่าที่2ลองไปดูท่า4ก่อนท่าที่4นะครับเมื่อเกตเต็มนะครับมันจะเป็นการเนี่ยเห็นไหม มันจะหมุนตามนี้ โอเคนะครับเมื่อท่าที่4นะเมื่อเกตเต็มนะครับทำการพุ่งไปข้างหน้าครับแล้วปล่อยลำแสงออกไปนะครับลำแสงที่ลูกตาประมาณนี้แบบปล่อยลำแสง ปล่อย เขาเรียกเลเซอร์ นี่ครับปึ๊บนี่ครับ ทำความเสียหายเป็นทางยาวครับส่วนท่าที่2นะครับจะเป็นการเหมือนกับคล้ายๆกับตัวด้วงนะครับผมเป็นการพุ่งไปแล้วก็ทำลายความเสียหายทางกายภาพนะครับรอบๆนะครับเป็นวงกว้างเลยนะครับผมลองดูอีกทีแป๊บนึง โอเคแป๊บนึงนะ นี่ครับ มาดู ฟึบโอเคนะเก็บเต็มนะ ต้มนี่ครับบอกเลยว่าติด stun ด้วยบอกเลยว่าเป็นฮีโร่ที่ถือว่าดีมากเลยนะครับผมเมื่อเก็บเต็มนะครับสำหรับท่าที่6นะครับผม ultimate นะครับบอกเลยว่าปุ้งแรงมากครับสามารถปะทะกับ แรงของเทนได้เลยตอนมันดันมานะครับบอกเลยว่าโคตรแรงแต่ว่าข้อเสียคือ cooldown นานมาก60 วินาที รอเก็บเต็มนะครับ โอเคนี่ครับเก็บเต็มละ อุ้ย ถือว่าเจ้าตัวนี้นี่มี6 skill กันเลยนะแต่ว่าไม่รู้ว่า4นี่ท่านี้มันเพิ่มความเร็วในการวิ่งนะครับแล้วก็ทำให้เกจเต็มไวขึ้น ส่วนท่าที่3ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับมันจะทิ้งสัญลักษณ์เอาไว้นะลองดูว่ามี damage อะไรมาแป๊บหนึ่งนะ ฟึบ ไม่มี damage อะไรนะครับแต่วิ่งเก็บเกตไวขึ้นนะครับผม ไม่ได้ขยับเลย บอกเลยว่าเป็น fighter ที่โคตรถึกนะครับเพราะดูจากเลือดนะเยอะมากครับผม นะครับผมโอเค นี่นะครับประมาณนี้แหละ นี่เก็บเต็ม ปล่อยลำแสงแล้วจะไม่ติดสถานะใดๆนะครับเมื่อบินไปดูนี่ดูนะปึ๊บนี่ไงตัวมันจะสีเหลืองคือล้างสถานะทุกอย่างออกไปนะครับผม จะไม่โดนเมื่อพุ่งไปนะครับ นี่ครับล้างสถานะหมดเลยนะครับ รู้สึกว่าจะหมดทุกท่าละมั้ง เฮ้ยท่านี้ไม่โดนล้างว่ะนั่นหนึ่งนะ เฮ้ยเหลืองเหลืองโอเคครับล้างสถานะทุกท่าเลยครับจากที่สังเกตมานะครับ คือระยะรอบๆของ ultimate นี้ คือดีมากอะดูนะ มันคือรอบๆนี้เลยนะครับโอ้โหคือแบบลองดูนะ แผนที่ตรงกลางนี่จะหายไปนี่ครับตรงกลางเนี่ยทั้งทางเข้าของฝั่งตรงข้ามเนี่ย หมดนี่เลยนะครับผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี โอเคถือว่าไกลกว้างมากๆครับส่วนท่าสองนี้ นั่นหนึ่ง มันเลือกทางนี้มันไม่ถนัดนะ ดูแล้วนะ ตูมติดสตันด้วยแล้วก็ไกลด้วยกว้างด้วย ส่วนท่าหนึ่งนี้ก็เลเซอร์นะครับ ปุ๊บส่วนท่าติดตัวนี่ก็คือ มาเก็บเต็มแป๊บหนึ่งแป๊บนึงเก็บเต็มปุ๊บ ต่อย โอเคนะครับประมาณนี้นะครับผม skill ของมัน ส่วน skill ธรรมดาก็มีแค่นี้แหละการปล่อย เป่าลมหายใจนะครับสร้างความเสียหายทางกายภาพหรือเปล่าวะ กายภาพนะครับแล้วก็ส่วนนี้เป็นการชาร์จและเพิ่มความเร็วครับ ดูเร็วมาก ปุ๊บนี่เพิ่ม damage โอเคนะประมาณนี้แหละ แล้วก็ ultimate นี้ไม่รู้เหมือนกันนะทำอะไรได้ อาจจะลด damage อะไรประมาณนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เรามาดู แป๊บหนึ่งนะเปิด ultimate แล้วเดินเข้าป้อม ไม่ลดแล้วแหละเต็มเมทเลยโอ้ เอาไหมเอาไหมเปิด ultimate แล้วไป คือมันเก็บเร็วมากนะเมื่อเปิด ultimate แล้ว โอ้โหไม่ได้ขยับดูดิเก็บเร็วมากครับ เป็น fighter ที่ถือว่าดีนะเป็นตัวเปิดเกมได้ดีมากครับ สำหรับเข้าไทยนะครับก็น่า <laughs> ก็น่าจะประมาณแบทแมนแหละแบบว่าราคา28888นะครับบอกเลยว่าเติมซื้อดีกว่านะครับ2888เก็บ3เดือนครับคิดตามผมนะเก็บ3เดือนนะครับผม ซื้อ rune ได้เกือบ3ช่องครับ rune เวล3ครับ เกือบได้เกือบ3ช่องนะครับผม ว่าใครเอาตัง2888ไปซื้อนี่ถือว่าไม่คุ้มเลยนะครับบอกเลย บอกเลยว่าตัวนี้ถือว่าทำเกมได้ดีนะครับสำหรับใครที่เล่นจนชินนะครับเพราะ skill การเลือกอะไรพวกเนี้ยมันจะไปทางด้านทางเดินหมดเลยนะครับเนี่ยดูดิ นี่นะครับผมนี่ครับเราจะเลือกทางนี้อ้าวอ๋อนี่เป็นกลับเป็น skill เดิมเราจะหยุดเดินไม่ได้เลยนะครับ หยุดเดินเมื่อไหร่จะกลับเป็น skill เดิมเมื่อนั้นนะครับผมแล้วเราก็เลือกไม่ได้นะครับเนี่ยดูดิเนี่ยเราเลือกไม่ได้นะครับเราห้ามหยุดเดินด้วย โอเคนะครับเราต้องเลือกทางนี้เอานะครับผมนี่ดูโอเคนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็พุ่งไปปล่อยลำแสงยิงระยะไกลโอเค skill ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับตอนนี้ก็คงไม่ได้ลงคลิปนานนะครับผมเพราะว่าผมติดอยู่เรื่องเรียนตอนนี้นะครับว่าโปรเจกต์เยอะ ตั้งแต่เปิดเทอมรู้สึกจะยุ่งยากนิดหน่อยนะครับผมโอเคประมาณนี้แหละ skill ปึ๊บ เราเวลเยอะกว่ามันนะครับทำให้ดูการโจมตีของเรามันแรง ดูประมาณนี้แหละไม่มีอะไรแล้วแหละอ้าว ปุ้ง <laughs> โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับ ใครที่เป็นคนดูใหม่นะครับผมก็ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันถ้าเกิดชอบใจอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมก็ช่วงนี้ไม่ค่อย stream นะเพราะว่าตอนนี้หม่อนเติมเน็ตมาผิดนะครับผม โอเค เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับผม